คุณเคยเข้าใจผิดไหม ว่าศาสนาพุทธสอนให้ทิ้งทางโลกแล้วต้องยากจนถึงจะดี ผิดถนัดครับ พระพุทธองค์ทรงสอนสูตรบริหารเงินไว้ชัดเจน ในสิงกาลสูตรมากว่า 2,500 ปีแล้ว สูตรคือ ให้แบ่งรายได้ของคุณออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ 1 ใช้จ่ายเลี้ยงตัวและครอบครัว รวมถึงการทำบุญตามศรัทธาแค่ 25% ก็พอ ส่วนที่ 2 และ 3 ใช้ลงทุนต่อยอด คุณฟังไม่ผิดครับ ท่านให้ความสำคัญกับการลงทุนถึง 50%เพื่อให้ทรัพย์งอกเงยไม่หยุดนิ่ง และมีความมั่นคงในระยะยาว ส่วนที่ 4 เก็บออมไว้ใช้ยามฉุกเฉินอีก 25% เพื่อเจ็บป่วยหรือมีภัย เห็นไหมครับ ความจนไม่ใช่เป้าหมายของพุทธศาสนา แต่ความมั่นคงต่างหากที่จะทำให้เราดูแลตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้ การเป็นเศรษฐีไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าทรัพย์นั้นหามาด้วยความสุจริต ยิ่งคุณรวย คุณยิ่งมีกำลังทำนุบำรุงพระศาสนา และช่วยเหลือสังคมได้มาก มาวางแผนการเงินแบบเศรษฐีบุญกันเถอะครับ รวยทรัพย์และรวยสุขไปพร้อมกัน